จากคลิปที่แล้วหลังจากทานข้าวเสร็จเราก็จะเอาเตรียมดินเตรียมปุ๋ยนะคะเตรียมลงแปลงที่เราทำไว้แล้วนะคะ แปลงนี้เราจะวางทั้งหมด4ต้นนะคะ สภาพที่เลือกก็คือแฟนบอกว่าเขาอยากได้ต้นไม้ที่ไม่ต้องใช้ น้ำรดมากเพราะบางทีเราก็ลืมรดแล้วก็หน้าหนาว มันสามารถอยู่ได้แบบทนทานแบบไม่ต้องรดน้ำมากหรือว่าไม่มีน้ำมันก็อยู่ได้แบบธรรมชาตินะคะ ส่วนต้นที่เหลือเราก็จะลงในสนามช่วงนี้หญ้าเหลืองค่ะหน้าหนาวเนี่ยหญ้าเขียว หน้าร้อนหญ้าเหลืองมันต้องการน้ำ อันนี้จะลงที่แปลงสวนจาแดงนะคะเดี๋ยวหาที่ลง เดี๋ยวช่วงขุดก็อาจจะไม่ได้ถ่ายภาพนะคะเดี๋ยวเราจะช่วยกันใช้ไม้ใช้มือ เดี๋ยวมือมันจะเปื้อนจับกล้องลำบากนะคะ วันนี้แดดก็ ถือว่าโอเคแต่ว่าลม เบาๆแต่แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่วันนี้นะคะ โอเคค่ะจะลงมือทำกันก่อนนะคะ ช่างพร้อมแล้วนะคะ อันนี้รู้ไหมคะเคยลงคลิปแรก ไอตัวกาลาดตัวเนี้ย ก็ทำกันเองนะคะก่อสร้างกันเองไปซื้ออุปกรณ์ใส่กล่องแล้วก็มาต่อกันเอง ในคลิปแรกๆเมื่อปีที่แล้วค่ะ เฟื่องฟ้าเมืองไทย อันนี้ก็จะเป็นโลเรียโรสแล้วก็อะไรก็ไม่รู้สามีเลือกค่ะ แล้วก็ไปซื้อดินมาเพิ่มนะคะ
Papa,
นายช่างใหญ่ก็ทำการ ใส่ดิน
il y a une dernière fleur.
ลูกชายก็กำกับอีกเช่นเคยค่ะ
Papa,
Ouais.
il y a une dernière fleur là.
อ๋อเขาบอกว่าอยากให้ใส่ต้นดอก
La dernière
ไม้เฟอร์นะคะ
fleur. Papa.
ป๊าป๊าอะไร
Il y a un petit roux comme ça.
Le terreau, c'est plus des végétaux, c'est moins de la terre.
Papa. Papa,
C'est du terreau.
mais pourquoi là tu
เขาก็มีความ สงสัยค่ะ
Le terreau, c'est plus des végétaux, c'est plus léger, c'est plus de la terre.
ว่า ทำไมต้อง ใส่จีฮัว มันเป็นตัวส่วนผสมกับดินนะคะเดี๋ยวแต่มันจะเป็นดินจีฮัวก็จะเป็นตัวปุ๋ยเหมือนกับปุ๋ยผสมอะค่ะปุ๋ยข้อกปุ๋ยอะไรผสมกับดินมาถึงก่อนที่จะลงพวกต้นไม้นะคะลูกชายก็มีความสงสัยชอบถามค่ะเขาเป็นเด็กชอบถาม
Moi, je fais
Attends, non, je
la terre.
เสร็จแล้วก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ อันนี้ต้นที่เพิ่งลงใหม่นะคะ แล้วก็จะมีต้นเล็กอีก8ต้น 1 2 3 4 5 6 7 8 เวลาโตขึ้นมันก็จะออกเป็นพุ่มใหญ่นะคะ ลูกชายก็ช่วยรดน้ำ รดไปเล่นไป นะคะ ส่วนช่างใหญ่ก็เตรียม หาไม้ว่าจะดักทำตัวซีเมนต์อยู่ตรงช่วงด้านหลังของต้นไม้รอบ 5:30นะคะเราหยุดการทำงานก่อนนะคะ แล้วก็ กลับเข้ามาในบ้านมาทำ ขนมนะคะปาท่องโก๋สำหรับทานวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งพรุ่งนี้ ทอดปาท่องโก๋ช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็จะทำการเทซีเมนต์นะคะอันนี้ปาท่องโก๋ทำเองนะคะ โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะโอคาวะอาเบียงตู